มาข่าวที่3นี่ก็เดือดเช่นกัน คือเรื่องมันมีอยู่ว่าร้านอาหารเนี่ยเวลาคุณไปกินสเต็กหรือว่าคุณไปรับประทานอาหาร แต่ละมื้อคุณรับประทานอาหาร ราคากี่บาทคะ บางคนบอกว่าหลักสิบก็รับประทานได้แล้ว บางคนบอกว่าหลักร้อยก็รับประทานได้แล้ว บางคนบอกว่าหลักพันก็รับประทานอาหารได้แล้ว บางคนบอกว่าฉันต้องกินอาหารหลักหมื่นก็รับประทานได้เหมือนขึ้นอยู่บนสวงสวรรค์ แต่ร้านอาหารร้านนี้ค่ะผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามีดราม่าเกิดขึ้นเป็นร้านอาหารที่มันแพงหูดับตับไหม้มากๆ สเต็กคุณคะ ราคาฟังดีๆนะคุณผู้ชม สามารถดาวบ้านดาวรถได้เลยนะ 38,000 บาท คนเนี่ยนะ คนบ่นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่ในโซเชียล เป็นคนที่บอกว่าอุ้ยมันแพงจังเลยอะคุณพี่คะทำไมมันแพงขนาดนี้ล่ะโอ้โอ้ของทำไมมันแพงขนาดนี้ ขายโค้กกระป๋องละ500 บาท เบอร์เกอร์ชิ้นละ4,500 4,400 บาทนะคนก็บ่นเยอะมาก แต่คนที่บ่น คือคนที่ไม่ได้กิน คือคนกินเขาก็ไม่ได้บ่น นั่นหมายความว่าอะไร ในโซเชียลค่ะคุณผู้ชมมีการแชร์นะ แชร์ในส่วนของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในร้านอาหารร้านนี้อินฟลูเอนเซอร์นะคะ แล้วก็คนดังด้านอาหารเลย เขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเขาเปิดร้านอาหารย่านหนึ่งที่กรุงลอนดอน แต่มีเสียงเนี่ย complain มาเยอะมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของราคาอาหาร คุณพี่คะ ราคาสเต็ก Golden Tomahawk ชิ้นใหญ่เนี่ย ที่เป็นของเด็ดของร้านเนี่ยสนนราคา ชิ้นละ 38,000 บาทค่ะ ขายโค้กกระป๋องละ 500 บาทค่ะ ซึ่งหลายครั้งบิลออกมาราคาคุณหลักแสน กินมื้อหนึ่งก็เป็นแสน แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงลอนดอนนะคุณผู้ชม ต้องดูในส่วนของค่าครองชีพของกรุงลอนดอนด้วย ทั้งนี้ค่ะ นายมาเมดผู้จัดการร้านเนี่ยนะเขาได้ออกมาบอกว่าราคาที่จ่ายให้กับอาหารนั้น คุ้มค่าทุกบาททุกสตังค์อย่างแน่นอน หลังจากนั้นยังบอกต่ออีกค่ะว่าบางคนเนี่ยก็แค่บ่นไปเรื่อยนะ คนที่บ่นเนี่ยคือคนที่เล่นโซเชียล แล้วเห็นบิลของราคาอาหารว่ามันแพงลิบลิ่วขนาดนี้ แต่มันแพงเพราะคุณค่าฟังดีๆ ราคาไวน์ขวดละ 440,000 บาทเท่านั้น ร้านของเราไม่ได้คิดราคาแพงกว่าร้านอื่นเลยอ่ะย้ำนะคุณผู้ชม นั่นคือกรุงลอนดอน คุณเจออาหารนี้เนี่ยทั่วกรุงลอนดอนหรือการบริการหรือคุณภาพของร้านอาหารมันก็จะประมาณนี้แหละ ร้านอาหารของเราใกล้ชิด และมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ามากกว่าร้านอื่น ร้านของเราเป็นครัวเปิด เราเตรียมและทำอาหารให้กับคุณเห็นไม่ว่าจะเป็นเราจะทำอาหารหรือว่าทำขนม ขนมบาคลาวาให้ดูกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นขนมที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ ถ้าพูดถึงสเต็กมาฮอกชิ้นใหญ่ห่อทองคุณผู้ชม ทองคำที่ใช้ห่อสเต็กเนี่ยนะ ไม่ได้เปลี่ยนรสชาติและคุณภาพของสเต็กแต่อย่างใด แต่ยืนยันค่ะว่านี่คือสเต็กชิ้นดี สเต็กที่ดีที่สุดที่กรุงลอนดอน ร้านของเราประสบความสำเร็จเพราะแบรนด์นี้ รวมไปถึงแบรนด์เราได้รับกระแสความนิยม เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกและการตอบรับของลูกค้าเป็นอย่างดี นั่นหมายความว่าร้านนี้เน้นคุณภาพ ร้านนี้เน้นบริการ และร้านนี้ใส่ใจเรื่องของขั้นตอนกรรมวิธี และวัตถุดิบในการทำอาหาร คุณผู้ชม ต้องบอกแบบนี้อย่างที่เขาบ่นแหละเขาบอกว่า คนกิน ไม่ได้บ่น คนบ่นไม่ได้กิน เราเนี่ยอยู่เมืองไทยเล่นโซเชียลแล้วก็เห็นราคาของบิลเนี่ยนะ เราก็บ่นเป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่าจะให้กินไหมคิดอีกที ว่าจะกินหรือจะไม่กินจะรับประทานหรือไม่รับประทาน นั่นอยู่กับความพอใจ ในการที่เราจะควักจ่ายเงินในแต่ละครั้งอาหารแต่ละมื้อ แต่อันเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่ามันสมน้ำสมเนื้อแล้วนะ ร้านเขาดังมากๆเลย ก็ต้องราคาประมาณนี้แหละ หรือบางคนบอกว่าอุ้ยมันไม่เหมาะสมเลย ราคามันก็เกินจริงไปหรือเปล่า แต่คุณคะจะเปรียบเทียบกันแบบนั้นไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าความพึงพอใจของแต่ละคน ถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะ คุณผู้ชมจะกล้าควักเงิน 38,000 40,000 50,000 กินอาหารแต่ละมื้อไหมคะ ถ้าคุณกิน นั่นหมายความว่าคุณก็จะมองว่าร้านนี้มันเหมาะกับคุณ การทำอาหารแพง นั่นหมายความว่าเขาเหมาะกับบุคคลนั้นๆ แต่ถ้าเราไม่กิน เราก็มองว่าร้านอาหารนี้มันไม่เหมาะกับเรา เราก็ไม่กิน ก็แค่นั้นเองนะคุณผู้ชม แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ เขาอยู่คนละที่กับเรา ประเทศไทยนี่คือประเทศไทย นั่นคือกรุงลอนดอน ราคาก็แตกต่างกันเป็นธรรมดาค่ะ